ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม
อ่าไม่เห็นได้อะไรเลยไม่ level up ด้วยมันแค่ quest complete ว่ะไม่ได้ไม่ผ่านว่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันในเกมอะไรวะเพื่อนๆลืมชื่อว่ะ
ไม่บอกกูบอกหลายรอบแล้วเขียนบอก
ก็ ได้เด็ได้เด็
Remnant เนี่ย
เดมนั้น
From the ash
ตอน S มี S ด้วย S S ชุชุ
From the Ashes
ashes เออ from the ashes ไปเลยอ่ะ
S ด้วย จัดไปดิจัดไปดิ แล้วมันเล่นยังไงเนี่ยกูก็เพิ่งโหลดเสร็จก็เข้าไปเล่นเลยมันเล่นยังไงเนี่ย
ก็
เดินยิง monster
แล้วคือ
ก็อะไรมันก็ฆ่ามัน
หาเนี่ย ให้
อะไร
ให้อาร์ตไปยิงคนเดียวพอ
ลูกซองไอ้เหี้ยลูกซอง
ทำไมอ่ะ ลูกซองแล้วไงวะมันยิงไกลไม่ได้เหรอ กูอยากเอาค้อนทุบมันอ่ะ
ไม่ได้
เอ้า ไม่เอาค้อนทุบมันก่อนอ่ะมึงยี่บีกันยังวะไอ้เหี้ย แล้วก็ศูนย์มี refill ที่ไหนนะ
อ่า อ่าใช้ของแล้วมันก็เติมที่แท่นอ่ะ
เออที่หินแดงอ่ะเดี๋ยวมี checkpoint ให้อ่ะ
หินแดงที่พอยใช่ไหมนี่คือเราเริ่มเล่นแล้วใช่ไหมนะนี่คือเราเราเล่นแล้วใช่ไหม
เล่นแล้ว
ใช่เรากำลังผจญภัย
อ๋อ
เลือดอยู่ทางขวาหลอดขาวๆใต้เลือดคือ stamina
อ๋อถึงว่าวิ่งแล้วนี่เหนื่อยด้วยโอเคโอเค
เออกด Q คือเพิ่มเลือดอ่ะ
เฮ้ย
ใช่มันเปลี่ยนไว้มันเปลี่ยน
กด
layer เห็นป่ะพีทมันสุ่มโอ้ยไอสัตว์
อ้าว ก็กดตัว F แล้วอ่ะมันเอาไฟขึ้นแล้วไม่เห็นมันนี่เลยไม่เห็นเป็นปืนไฟเลยนี่ไงเป็นไฟอยู่เลยเห็นปะ
ไม่คือ ก็ใช่กระสุนไฟไง
เป็นไฟก็เหี้ยแล้ว
อ๋อเหรอนึกว่ามันจะยิงแล้วเป็นไฟลูกเดียวอะไรอย่างเงี้ยกูขอโทษแล้วกันนะ อ๋อยิงอย่างนี้เองอ๋อ ขออภัยครับขออภัยเสียงเกมดังไปหน่อยนะทุกคนเนี่ยขออภัยนะทุกคน โอ้โห
ขออภัยกูที่ยิงกูไอ้หน้าหี
คุย
เอาเหรอมันยิงตัวกันยิงตัวกันได้ด้วยเหรอ
อ้าวได้สิ
เอ๊ะเหมือนมีอะไรใครเหมือนมีอะไรเข้าหลังเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่มี
กูทุกอย่าง
อุ๊ยทำไมมันตีเจ็บจังอะ
ไม่เป็นไรผา
ทุกตัวตีเจ็บหมด
เราเราปล่อยฮะ
เฮ้ยกูว่าตัวใหญ่ตีได้ปะไอ้ยาเอออุ้ย เฮ้ยไอแอมกูดปะเนี่ยเป็นต้นไม้ด้วยทุกคน
สวย ก็บอกแล้วมันไม่น่ากลัวไอ้ห่า
โอเคโอเค
บอกแล้วสู้กับลากมะม่วง
อุ้ยจุกจุกจุก
มันลากมันลากต้นไม้ชัดๆไอ้เหี้ย
ลากมะม่วงอะ
เออลากลากมะม่วงก็ได้ อันนี้สายอาชีพข้างหน้าคือ
กดผิด
hunter ใช่ไหมผาผาคือ hunter นะพีชื่ออะไรวะ
อืม
สายอะไรนะ X อะไรนะลืมละ
ไม่รู้ไอ้เขาติสเป็นสปอร์ตอ่ะ
X เขา X เขาตีสมา support ของกูว่าเป็น scamper เอ้ยเหลืองๆนี่มันอะไรน่ะ iron สองเก็บยังไงอ่ะกด E เก็บ
เก็บไว้เอาไว้ตีบวก
กด E
โอเคกด E เก็บ เสียงลั่นเลยอ่ะทุกคน
กด E รัว
โอ้ยอุ้ยออกมาออกมาอะไรอ่ะ โอ้ยท่ากระโดดหน้าต่างมันเท่ดีว่ะชอบว่ะ
อืม
ๆดูท่าวอล
อุ้ย ทำไมอ่ะลูกซองมันยิงเป็น sniper เหมือนเพื่อนเพื่อนไม่ได้เหรอวะทำไมไม่มี damage เหรอวะ
ได้เว้ย
โอ้ยไม่มันเลยหยอกหยอกหยอก
มันสเกลเนี่ยมันสเกลของเราให้ต่ำลงป่ะพีทมันยิงเรามากแล้วพวกเรา ใช่ปะ
อ่ะ ไม่รู้อะ
พวกเราดูยิงกากมากเลยตอนนี้ ซึ่งโดยปกติคีกี้พวกนี้มันควรโดนยิงประมาณนัดเดียวตาย
คือ แล้วคือกูมีคำถามวันสั้นว่ามันยังไงวะ มันถึงว่ามันมัน
ก็ไปเรื่อยๆมันก็จะไปเรื่อยๆมึงมันมีบอสให้ยิง
เออนะ มันมีบอลให้ยิงก็คือเดินไปเรื่อยๆใน map เนี้ยนะ
มันมันมันแต่แรกๆมันจะไม่ advance หรอกมึง ต้องไปทางไหนวะทางนู้นดิทางนู้นดิทางไหน
เนี่ย เอาข้ามไม่ได้ด้วยโอ้โหกำแพงแค่นี้มึงปีนไม่เป็นเหรอวะ แล้วทำไมได้ยินเสียงเลอด้วยใครวะใครเลอวะใครเลอข้างหูวะ
อืม ยิงอย่างเดียว
stamina หมดไวจัง
ก็เดี๋ยวมันจะมีเวลขึ้นอ่ะแล้วก็อัพได้ กดตัวทีมันจะมี
ไง
skill ให้ดู
ถ้าแบบข้างนอกมันเปลี่ยนไว้แต่แบบข้างในก็ก็ pattern เดิมๆนะใช่ไหม
ได้
อะไรอะ travel
warp ไปเปลี่ยน map
แค่เนี้ยมาแค่เนี้ย
มันเพิ่งด่านแรก
อ๋อ อ๋อเพิ่งด่านแรกโทษทีโทษที อ่ามีแท่น checkpoint คืออะไรครับเนี่ย
เออแล้วก็ไปนั่ง เพื่อรีเลือดและรีกระสุน
เอจะบอกว่าเหมือน Ghost Recon นะยังไงอยู่นั่งนั่ง <laughs> ก็คือแค่แค่นั่งแล้วก็จบแล้วเหรอ
ดูนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนดูกันนั่งนั่งนั่งเออเออ
นั่งพร้อมกันต้องนั่งพร้อมกัน
เอาต้องมาพร้อมกันด้วยอ๋อ
มันจะเหมือน Dark Souls มันไม่เหมือน Ghost Recon หรอก Dark Souls เลยไอ้เหี้ย
อ๋อเหมือน Dark Souls Dark Souls เลยฮะ ความยากระดับตำนาน
เกมนี้ก็ง่าย
มามา
เกมนี้ง่าย
นั่งเสร็จแล้ว
กูไอพีทไม่เคยพลาดหรอก
เออไม่เคยตายเลย
อ๋อเหรอมีแต่เสียงร้องดังจังวะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
มันติดอ่ะ
ต้องอ้อมมาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแล้วมีทางนี้ด้วยก็ไม่บอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนยิงโดนยิง
ใครยิงมึงใครยิงมึงกูเปล่าเลยกูเปล่าเลย
กูรู้เลยใครยิงกูรู้เลยไอ้เหี้ย
แล้วแล้วว่าเราโดนยิง
<laughs> กูเปล่าเลย กูเปล่าเลยนะจริง
ศั ศัตรูไม่มีปืนซะหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เจอชาวเลยเหรอ
อันนี้เอาเบิกเนตเบิกเนตเบิกเนตยิงยิงยิง
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวใหญ่ยังอ่ะ ทำไมมันโหดจังอ่ะ
บอส บอสอะไรก็ไม่รู้
มันโหดจังอ่ะ
โอ้มันก็ไม่เยี่ยมไม่ได้โหดเลยนะจะตายห่าแล้วหนีไปแล้ว ก็บอสตัวต่อไปจะเช้าแล้วเนี่ย
ไป
กู bleeding อ่ะแปลว่าอะไรเลือดกูหยดเลือดกูหยดกูต้องทำไง
เลือดไหลเออ
กด F พันแผลปะเนี่ย
บูลลี่มันบูลลี่มันก่อน บูลลี่มันให้ตายตายสิ โอ้ยมันเยอะเหี้ยอะไรขนาดนี้วะ
เออ
เอ้ยไปแล้วละวาร์ปหนีไปละ
โอ้โห อะไรอ่ะเพื่อนแล้วแล้วการจะหยุด bleeding ได้ทำยังไงครับ
ที่ฮิวที่ฮิว
มึงต้องหาผ้าพันแผล
อ่ามันจะมี item ผ้าพันแผล
แล้วคือคือตอนนี้ก็ยังเลือดไหลอยู่
ไปไปไป ใช่มันจะไหลไปเรื่อย
ใช่ มึงกูอยากได้มันมันต้องยิงเหมือนรูปปั้นเชามันจะโผล่มากูหาไม่เจออยู่ไหนหาช่วยหาดิ
ๆเดินไปเรื่อยแหละแล้วว่าเดี๋ยวก็มาเอง
กันนะลองดูฝั่งนู้นก่อนมันมีหลายทางไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้เก็บของเลยเรายังไม่ได้เก็บของเลยนะวะ
ก็เดินมันเก็บของมันแชร์กันหมดเลย
อ๋อเดินทางนี้เช็ค
กระจาย
มีเสียงร้องด้วย
มึงว่าเช้ามันอยู่ทางไหนวะ
กระจาย
นี่เขาเรียกว่าเดินตัดผ่านกระสุนเพื่อนเฮ้ยอะไรอะอะไรข่วนกูวะเอานี้
หลังไง
โอ้โหฟาดแม่งหมดอะ
กูได้เศษสโตนได้ปะ
อืม
เราไปหยิบมาได้
ได้หมด
เฮ้ยนั่น โอ้โหกูฟาดมั่วยังโดนเลยเฮียอะไรวะเนี่ย
ว่า ทางนี้มันจะไปทางต่อแล้วปะกูอยากหาเช้ากูอยากบูลลี่เช้าอ่ะ
ไม่เดินวนไปเรื่อย
เพราะความจริงมันจะเป็นบอสห้องต่อไปเลยกูเคยเจออยู่กูเล่นกับใครก็ไม่รู้มันเจอมา
นู่นไงนั่นน่ะมา
เนี่ย
เอ้ยฟาดให้อะโหมี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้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 ย เพื่อนทุกคน อ้าวเหรอต้นไม้อะเหรอ
ยาเลือดใช้อย่างประหยัดนะไอ้เหี้ย
เอาเหรอยาเลือดใช้ไปอย่างประหยัดโอเคโอเค มันจะออกมาเหรอ
มา
อ๋อนั่นไง ทำไมเลือดมันหลีกอะวะ
โอ้ยมันลีไม่พอน้ำแรงด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกลูกน้อยมันเยอะมาก
อุ้ย อุ้ยจะตายอุ้ยจะตาย
เบิกเน่ไม่ได้กูมองไม่เห็นเอาเบิกให้
จะตาย
เช้าเอาเอาเช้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 านี่มาเช้านี่มาเช้านี่มา
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า
อะไรอะ คือระเบิดอะไรอะเพื่อน
ฮะ
คือตายคู่ไงเหี้ยไอ้พวกเหี้ย
โดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันโดนอะไรอะ
ถ้าไปท่าบอสไง
โอ้โหเฮียกิ้งหลบแล้วอะมันต้องหลบกี่ทางวะ
หนังจริง
มึงเห็นตัวนั้นปะมึงเห็นตัวนั้นปะมันแอบเนียนเลย
กูเห็น ไอ้เฮีย
ยาเลือดกูหมดเลยพวกเหี้ยกูยังไม่ใช้เลยสัตว์
เวลาเราหิวได้
โอ้
มากเออ นี่ซัมมอนซัมมอนมันลูกมาช่วยตี
เฮ้ยเหี้ย
easy
ซัมมอนเหรอ
อย่ายิงลูก
อ๋อ
<laughs> ห้ามยิงเหรอ
อย่ายิงลูก
ลูกมึงอืมแล้วกูจะแยกยังไงวะไอ้เหี้ยมันเหมือนกันเป็นเหี้ยเลยเลยสัตว์
เออมันเหมือนกันน่ะมันไม่มีออร่าให้เอาแยกไม่ออกอะ เนี่ยเนี่ยอันนี้คือใช่เหรอ
มันแยกคือเป้าเขียวอะแค่แหละเออลูกไอพีทมันไอพีทมันเรียกได้
อ๋อเป้าเขียวเป้าเขียวโอเคโอเค โอเค
ที่มันได้ skill มาจากบอสไอ้เหี้ย
แน่นอน
กูมีคำถามวันสั้นอีกแล้ววะ กูมีคำถามสั้นวะ
อะไรวะ
แยกไม่ออกจริงไม่เดินตามไหนเฮียจะยิงหลายรอบแล้วล่ะ
แต่ตัวเนี้ยมึงไปยิงมันไกลๆนะกูขอร้องละ
เออเนี่ยส่งลูกไป โอ้
ลูกมึงทำพิษเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะติดพิษ
ลองกันอาโม่ เมื่อกี้ล้มแบบงงๆเลยเมื่อกี้กูล้มแบบงงๆเลย
เรามาฮิว ฮิวก่อนแป๊บนึง
ไม่นี่วนกลับมาทางเดิมแล้วปะทางวงกลมเลย
เอ้ยแล้วหนึ่งกับสองคืออะไรอะเหมือนเป็นชิ้นส่วนอะไรสัก
ใช่
เทม item item
อย่าง คือยังไงคือเรากดแล้วมันคืออะไรบ้างอะ
เลือดนั่นคือขวดเลือดขวดยาเลือดที่แบบคนละแบบกับมันนั่น
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นี่ละ
ไป อันนี้คือวนแล้วใช่ไหม
อ่ามันวนไปทางนี้ละ เราควรวนกลับทางเดิมละ วนมาเรากลับไปทางเดิม
แล้วเช้ามันจะ วนอย่างนี้ไปเรื่อยอะหรือว่าไงวะ
เออไม่ปกติคือกูเคยเจอมันรอบหนึ่งมันจะเป็นห้องบอสเลยให้สู้เลยแล้วมันก็ยากด้วยเพราะกูไม่ผ่าน แต่อันนี้กูไม่รู้อะ
อืม
แต่มันต้องมีอีกแน่นอน
เพราะเราไม่เหมือนจะฆ่ามันไม่ทันเลยอะหรือทันวะ
ไม่ทันเมื่อกี้มันยังไม่ตายเลยมันวาร์ปหนีไปแล้ว
มันวาร์ปนี่มันโรสยังไม่ถึงร่องหนึ่งเลยนะไอ้ที่มันยากยังไงเลย
มันหนีตลอดเลยเฮีย
มันต้องมีอะไรว่ามีระเบิดอะไรน้ำแข็งอะไรมาแช่ปะมีปะมันมีอะไรปะ
ไม่รู้เด็
ไอ้เหี้ยมันแป๊บเดียวนะไว้โผล่มาแล้วก็หมดละ
โผล่มาสาดอันติใส่พวกมึงเมื่อกี้ก็ตายหาหมด
โอ้โห
โอ้ย
ถอย
โอ้ยรู้สึกดีจริงเลย
กดค้างชาร์จฟันได้นะ
เหรอ กดค้าง
ไปแล้ว
อ๋อโอเค
เอามันดิ
summon ลูกก่อน summon ลูกหนึ่งตัวมีตัวอ่ะเพิ่มอีกตัวหนึง
เดินยิงเลยครับ ออกฟาดลูกฟาดลูกฟาดลูก
เอ็ก หวานหวาน
<laughs>
ว่าต่อไปจะเป็นห้องเช่าเลยก็ได้นะ
ลูกคูลดาวไวมากอะ
ไม่ค่อยถนัดเลยว่ะ เล่นงงจัง
อ่ะกูว่ามันมีแววห้องเช่าเช่านี่มา
ตอนนี้มา ไป
คือ summon มึงก็เดินตามอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่
คือกูจะยิงมันหลายรอบละไอ้เหี้ยไปปะ อู้แว
เวลาซาซาซาอยู่แล้ว
อู้ แวอู้แวอยู่งั้นไอ้เหี้ย ใครคือพ่อผมใครคือพ่อผมใครคือพ่อผม เซ็กพ่อย
เราก็นั่ง checkpoint เพิ่มกระสุนหน่อย
เพิ่มกระสุนกันเลยนะว่าน่าจะบอสปะมีแววนะ
อ่า
แต่ห้องแบบนี้มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนเชาเนาะมันเหมือนไอ้ตัวนั้นดาบอะ
เออ
หรือว่ายังไม่เจออะไรเลยด้วยซ้ำ เอาไม่เจอเลยวะ
อ๋อยองอดิเนกพึบกิ้ง
อ่าบอส
เอ้ยบอสยิงด้วยเอ้ากด skill เฉย
อ๋อมีเวลา โอ้นี่มันหมอกหรือควันอะเข้าไงอะ
บอส
เอากูกด
เข้าไปจะบอสแน่นอน
เดินเข้าไป
เอานี่ไงไอ
อ่ะเช้า
ไอตัวไอตัวไอตัวนั้นเมื่อกี้เหรอ
ไอเช้าไอเช้าเช้าเช้าเออ เออเช้านี่มาก็ตัวเฮี้ยนี่แหละ
ไอตัวที่เราเจอเมื่อกี้ปะ
มันก็บอสไง ใช่กูเบิกเล่นให้มัน ยิงยิงยิง ลูกน้องด้วยเก็บลูกน้องกูด้วยไอ้เฮี้ยมันปันกู
อยู่ทางขวานี่
กูเก็บลูกให้
ยิงบอสด้วยสัตว์
เก็บลูกให้ไงเคลียร์ทางเคลียร์ทาง ทำไมเราอยู่ตรงเนี้ยทำไมเราอยู่อยู่ตรงเนี้ย ไปเฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้โหโดดก่อนโดดก่อนโอ้โหโหแสบจริงแสบจริง เมื่อกี้อันตีเหรอ
บอสอยู่ไหนวะกูยังหาไม่เจอเลยเหี้ย
ไปแล้ว นู่นน่ะบอสมันจะเป็นอนูตัวเดียวน่ะ
ตรงไหนวะตัวเดียวเหี้ยขนาดกูเบิกเนี่ยกูยังมองไม่เห็นแม่งเลย
นี่ไงนี่ไง ตัวหน้า
เอาเห็นละ
โอ้โหยิงแม่งยิงแล้วเราติดบีดดิ้ง
มาแล้วเข้าไปตายไปแล้ว
ไประวังอ๋อเข้าแล้วนะระวังนะ โอ้โห อ๋อนั่นเหรอนั่นคือคนนั่นนั่นคือคน
ไม่มันต้องเล็งเราด้วยอ่ะเพื่อนเยอะแยะ
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยหลังเข้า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 
เบิกเนี่ยหมดแล้วอยู่ไหนวะ บอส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 ยิงนะ
ออกกระสุนหมดโอ้โหมาหมดตอนนี้ทำไมวะ
เบิกหมดเหมือนกันเหี้ย
มาแล้วไฟไฟ
เบิร์ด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 
เฮ้ยเฮ้ยระวังโดดโดดโดด
ลบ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 
โดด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 ลบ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 
โอ้ my god
ลบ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 โคตรพ่อโคตรแม่อันติ ขอลูกซองเป่าหน้าหน่อยดิวะอยู่ข้างหลัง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 
ไหนวะ นั่นนั่นนั่นบอส ไปนู่นละ อุ้ยเหี้ย
อาจยิง
กินยาเพิ่มพลัง
เขายิงแล้วยิงแล้วพิษ
เฮ้ยไม่ดีแล้วกูว่าถ้ามาละ
โดดลงเลยกูโดดลงเลยโอ้โหท่าบอสแม่งสุดว่ะกูชอบกูชอบอนิเมะว่ะแอนิเมชั่นว่ะ
เราฮิวกันตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ฮิวเลยกูกูเลือดเต็มแต่กูขอขึ้นบันไดก่อน
เบิกเน่เบิกเน่กูเบิกเน่ให้มาข้างหน้า
บอสยิงบอสยิง
เอากดผิดอ่ะอุ้ย
เฮ้ยอุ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 ้ย
อุ้ยตายตายไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โห
ไม่ตายแค่สาหัส
แกสาหัสแกสาหัสเมื่อกี้ กูขึ้นโอ้โหเฮียมันเรียกมันเรียกมันเรียกสมุนมาเพียบอ่ะ
จะตายแล้ว
อ๋อนี่เพื่อนดีกว่าโทษทีโทษที
เออเออ
เฮ้ย
จบ
เออ
เฮ้ยกูยิงพีทเป็นเต็มข้อเลยว่ะกูเห็น hunter เป็นเพื่อนเป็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 นปีศาจอ่ะโทษทีเมื่อกี้ โทษทีโทษทีกูแยกไม่ออก
จบละ
โทษทีโทษที
กระสุนจะหมดเลยเหี้ยบอสตัวเดียวไอสัตว์ กระสุนกูเหลือแปดนัด
ใช่เหลือห้านัดเนี่ย เราเหลือห้านัดเนี่ยปืนหลักเรานะ
เหี้ย แต่ว่าบอสมันก็ไม่เรียงกันนี่หว่าแต่ละคนอะ
เออ ว่าเรามาสามคนเลยนี่เปล่า
เฮ้ยรอด้วยดิไปทางไหนวะเหงาอ่ะไปไม่ถูก
ขึ้นมาข้างบนเนี่ยขึ้นข้างบนเราก็จะ
ไหนวะนั่นคือบันไดบันไดขึ้นข้างบน มารับกูหน่อย
ก็เดินมา มาครับเรียบร้อยบอสหนึ่งตัว
แล้วอัพสกง skill ยังไงวะ
กดตัวทีน่ะ
อืม
ตัว C แล้วว่าไงต่อคำ
เช้ามันง่ายอยู่นะ อัพ skill ที่คิดว่ามีประโยชน์
อ่าน
เพิ่มเลือด
เพิ่มเลือดปะ stamina อย่างเงี้ยเหรอ melee damage
กูอัดเลือดไปแล้ว stamina กับเลือดกูอัดไปแล้ว
กูอัพ stamina เลือดเลือดแล้วกันเลือดก่อนนะ
เลือดเลือดเฮลไง
อ่าไม่สัตว์อ่านออกไอ้เหี้ยเนี่ยอ่านออก <laughs> ไป stamina น้ำหน่อย ดีขึ้นหน่อยนึงดีขึ้นหน่อยนึงอัพมันอัพมีเต็มใช่ไหมมันสามารถอัพตามได้ทุกวันเลยปะ
ไม่รู้อะ มันน่าจะเพิ่มได้เรื่อย
ถ้ามึงแตะอะไรกันนะพวกมึงแตะอะไรกันมึงแตะอะไรกัน
ลองเลย
<laughs> อะไรวะยิงเพื่อน damage นิดเดียวเองมันต้องหนักแน่นเหมือนบอสยิงอยู่วะ แต่เมื่อกี้หนีชิบหายเลยวะทุกคน
กูพี่ยิงกันเมื่อกี้จากข้างบนตุ้ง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 เหี้ย
เอ้ยมันกูมันใส่ใกล้เกินไปว่ะกูมันถ้าไม่ใช่ปืนพกยิงไม่มันเลย ลูกซองมันต้องใกล้ๆปัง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 ยิงเหมือน sniper ไม่น่าวะโทษดิ ไม่หนัวเลย
ๆนายยังปังปังเราจะมีสองนัดเนี่ยปังปังหมดแล้วเนี่ย
มึงแรงไงมึงแรงยิงไกลได้ด้วยอ่ะมึงขี้โกงอ่ะมึงดูกู ดูกูเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้โหเป็นดูเป็นรูป
เออ
เป็นรูเนี่ยโอ้โหดูดิ สองสี่หกเจ็ดเจ็ดนัดเนี่ยมันเจ็ดรูเลยอ่ะ อ่ะนับได้กี่อันได้กัน เหมือนกันอันนี้
ต้องลองวิ่งวิ่งไปยิงบอสใกล้ๆดิเผื่อมันแรง
เนี่ยเนี่ยกูไปยิงใกล้ๆเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เออ
ปืนปืนอัปเกรดได้นะพี่ที่ปืนสำรองปืนหลักกี่อันละกูมีกระบอกเดียว
เราก็เราก็มีกระบอกเดียวเราไม่ได้ เนี่ยไปอัปเกรดก่อนก็ได้ แล้วชุดอาร์ตอะชุดอาร์ตมันเป็นแบบ
ไปประตูไปประตู
ถ้าแบบศัตรูอยู่ใกล้ๆอะจะได้ได้รับ
ยังอ่ะ
damage น้อย จากศัตรูที่อยู่ใกล้ๆอะ
คือมึงดูยังไงวะ
นายต้อง ก็ กด C แล้วก็ อ่านที่ชุดเอา
อ๋อเหรอ แบบมีเอฟเฟกต์ชุดอย่างนี้ด้วยเหรอ
มี ใส่ครบสามชิ้นนะเห็นไหม
อ่าทีพรีสอ่ะนะบวกสามสิบ damage ปืนก็มีแค่ อันเดียวอยู่เลย
อยากได้ปืนกระบอกที่สองไหม
ยังไงอ่ะ
ก็วับกลับบ้านซะ
เป็นการ warp ที่แบบไอ้เหี้ยเท่ดีว่ะ
ทาเวลทาเวลประวัติสิบสาม
มันบอกว่าสามารถอัปเกรดได้เหรออ้าว ปล่อยมือกูปล่อยมือแล้วแวนกูปล่อยมือออกแหวน
เออเดี๋ยวไปหมด
อะไรเกมนี้เน้น warp อย่างเดียวปะเนี่ย
ไม่เดินไปทาง